สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยุ่งจะมาแนะนำตีนผีม้วนริมผ้าสำหรับจักรเย็บผ้า Bernina นะคะ จะบอกว่าตีนผีม้วนริมค่ะของจากแบรนด์นี้นะคะเขามีให้เลือกหลายตัวมากๆเลย และแต่ละตัวนะคะก็น่าใช้มากๆด้วยค่ะ ยุ่งจะพามาทำความรู้จักและแนะนำตีนผีม้วนริมผ้าสำหรับจักรเย็บผ้าแบรนด์ Bernina กันนะคะ ตีนผีม้วนริมผ้าของจักร Bernina จะมีอยู่เจ็ดตัวด้วยกันค่ะเริ่มต้นที่เบอร์หกสิบเอ็ดนะคะ เป็นตีนผีม้วนริมแบนขนาดสองมิล เบอร์หกสิบสอง เป็นตีนผีม้วนริมแบนขนาดสองมิล ใช้แต่ตะเข็บลายเย็บเส้นตรงอย่างเดียวนะคะ เบอร์หกสิบสาม เป็นตีนผีม้วนริมแบนขนาดสามมิล เบอร์หกสิบสี่ เป็นตีนผีม้วนริมแบนขนาดสี่มิล ตัวนี้ก็ใช้แต่ตะเข็บลายเย็บเส้นตรงอย่างเดียวนะคะ เบอร์หกสิบหก เป็นตีนผีม้วนริมแบนขนาดหกมิล เบอร์หกสิบแปด เป็นตีนผีม้วนริมกลมขนาดสองมิลและเบอร์หกสิบเก้า เป็นตีนผีม้วนริมกลมขนาดสี่มิลค่ะ ตีนผีม้วนริมแบนทั้งเจ็ดเบอร์นี้นะคะ สามารถใช้ได้กับจักร Bernina ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ยุ่งจะขอแนะนำตีนผีม้วนริมแบนเบอร์หกสิบสอง และเบอร์หกสิบสี่ ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นตีนผีม้วนริมแบนที่ใช้กับตะเข็บลายเย็บเส้นตรงอย่างเดียวค่ะ สังเกตได้จากตีนผีที่มีรูเล็กๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ทำให้เวลาเย็บผ้าไม่จมลงไปในฟันจักรง่ายๆค่ะตีนผีม้วนริมแบนเบอร์หกสิบสอง จะเก็บริมผ้าได้ขนาดสองมิลนะคะ เบอร์หกสิบสี่ จะเก็บม้วนริมผ้าได้ขนาดสี่มิลค่ะ ยุ่งจะมาเย็บใช้งานให้ดูกันนะคะ เริ่มต้นที่เบอร์หกสิบสอง ค่ะ ใส่ตีนผีกันนะคะ ข้อดีของตีนผี Bernina ค่ะ จะเป็นตีนผีเหล็กหล่อ ถอดเข้าออกง่ายมากๆค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ได้เลย ใส่เพียงมือเดียวได้เลยนะคะใช้ตะเข็บลายเย็บเส้นตรง ใช้ค่ามาตรฐานที่เครื่องจักรเขาเซตไว้ได้เลยนะคะ ตีนผีม้วนริมแบนเบอร์หกสิบสอง จะเหมาะกับเนื้อผ้าบางไม่หนามากนะคะ การส่งผ้าเข้าร่องตีนผีจะทำได้หลายแบบค่ะ ยุ่งจะทำให้ดูหลายๆแบบนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ เริ่มต้นการส่งผ้านะคะ ยุ่งจะส่งผ้าเข้าไปใต้ตีนผีแบบนี้นะคะ ให้ตัวผ้าถึงเข็มเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้เย็บเดินหน้ามานิดนึงค่ะแบบนี้นะคะ ให้เอาเข็มขึ้นแล้วก็ยกตีนผีขึ้นด้วยค่ะ ให้ดึงได้ออกมาแบบนี้นะคะ จับตัวได้และผ้าช่วยสอดเข้าไปนำร่องแบบนี้ค่ะ จากนั้นวางตีนผีลงได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บส่งผ้าให้ตรงกับม้วนของร่องตีนผีม้วนริมค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ม้วนริมแบนขนาดสองมิล โดยการใช้ตีนผีม้วนริมเบอร์หกสิบสองค่ะ ต่อไปจะเป็นตีนผีม้วนริมแบนเบอร์หกสิบสี่นะคะ ใช้ตะเข็บลายเย็บเส้นตรงลายเดียวกับเบอร์หกสิบสองเลยค่ะ ตีนผีตัวนี้จะเก็บริมผ้าม้วนริมได้ขนาดสี่มิลนะคะ เหมาะกับผ้าบางผ้าทั่วไปได้เลยค่ะ เริ่มต้นยุ่งจะม้วนริมผ้านะคะ พับริมผ้าเป็นขนาดสี่มิลเล็กๆแบบนี้ค่ะ ส่งผ้าเข้าไปใต้ตีนผีให้ถึงเข็มเล็กน้อยแบบนี้ได้เลยนะคะ วางตีนผีลงค่ะ จากนั้นให้เย็บเดินหน้าเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะคะ จากนั้นให้ยกตีนผีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วใช้มือค่ะช่วยตวัดชายผ้าให้เข้าร่องม้วนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ยกตีนผีลง อาจจะใช้คีมคีบปลายแหลมช่วยในการม้วนผ้าเข้าร่องนะคะ จากนั้นก็เย็บม้วนได้เลยค่ะ ช่วยจับขอบผ้าประคองผ้าเหมือนเดิมนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ม้วนริมแบนขอบผ้าโดยการใช้ตีนผีเบอร์หกสิบสี่ค่ะ ตัวตะเข็บและขอบผ้าจะออกมาขนาดสี่มิลนะคะ ตะเข็บสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปยุ่งจะมาแนะนำตีนผีม้วนริมแบนเบอร์หกสิบเอ็ด หกสิบสาม และเบอร์หกสิบหกนะคะ ตีนผีทั้งสามเบอร์นี้นะคะ สามารถม้วนริมแบนขอบผ้า ใช้ได้ทั้งแบบลายเย็บเส้นตรงและลายเย็บซิกแซกค่ะ สังเกตจากร่องตีนผีที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะมีความกว้างขึ้น ทำให้เราสามารถใช้ลายซิกแซกม้วนริมแบนขอบผ้าได้ค่ะ ซึ่งเบอร์หกสิบเอ็ดนะคะ จะม้วนริมแบนขอบผ้าได้ขนาดสองมิล เบอร์หกสิบสามจะม้วนริมแบนขอบผ้าได้ขนาดสามมิล และเบอร์หกสิบหกจะม้วนริมแบนขอบผ้าได้ขนาดหกมิลค่ะ เบอร์หกสิบเอ็ดนะคะ เมื่อใช้ตะเข็บลายเย็บเส้นตรงค่ะ จะม้วนริมแบนได้ขนาดสองมิลนะคะ ถ้าใช้ตะเข็บลายเย็บซิกแซกนะคะ ขนาดออกมาก็จะประมาณสองมิลแบบเดียวกันค่ะ เบอร์หกสิบสามนะคะ จะม้วนริมผ้าได้ขนาดสามมิลค่ะ จะใช้ลายเส้นตรงเย็บนะคะ ก็ม้วนริมผ้าออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีขนาดสามมิลแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ลายเย็บซิกแซกค่ะ ก็จะเก็บริมซิกแซก แล้วก็เก็บม้วนริมผ้าให้เราเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ยุ่งจะใช้ตีนผีเบอร์หกสิบหกม้วนริมแบนด้วยลายซิกแซกให้ได้ดูกันนะคะ เลือกตะเข็บลายเย็บซิกแซกค่ะ ให้ทดลองเย็บก่อนนะคะ ที่จะปรับความถี่ห่างกว้างแคบค่ะ ตีนผีเบอร์นี้ค่ะ จะม้วนริมขอบผ้าได้ขนาดถึงหกมิลเลย จะใช้ผ้าแคนวาส ผ้ายีน หรือผ้าดิบ ก็สามารถม้วนริมผ้าได้ค่ะ สอดผ้าเข้าไปใต้ตีนผีนะคะ จับชายผ้า ม้วนเข้าร่องตีนผีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตีนผีเบอร์หกสิบหกจะใช้ลายตะเข็บเย็บเส้นตรงหรือลายซิกแซกก็สามารถทำได้เลยนะคะ ยุ่งจะเก็บริมม้วนโดยการใช้ตะเข็บลายซิกแซกค่ะ จะเนื้อผ้าหนาแค่ไหนก็สามารถใช้ตีนผีม้วนริมเบอร์ หกสิบหก ม้วนเก็บริมผ้าได้เลยแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ทั้งตะเข็บลายเย็บซิกแซกและลายเย็บเส้นตรงนะคะ เรามาดูตีนผีม้วนริมกลมกันบ้างนะคะ จะมีอยู่สองเบอร์ด้วยกันค่ะ คือเบอร์ หกสิบแปด และเบอร์ หกสิบเก้า นะคะ เบอร์ หกสิบแปด จะใช้ม้วนริมกลมผ้าบางค่ะ จะม้วนริมกลมขอบผ้าได้ขนาด สอง มิล ส่วนเบอร์ หกสิบเก้า ใช้ม้วนริมกลมผ้าหนาหรือผ้ายืดนะคะ จะม้วนกลมขอบผ้าได้ขนาด สี่ มิลค่ะ ยุ่งจะเย็บม้วนริมกลมกับตีนผีเบอร์ หกสิบแปด ให้ดูก่อนนะคะ ใส่ตีนผีม้วนริมกลมเบอร์ หกสิบแปด เข้าไปได้เลยนะคะ เก็บได้สอดไว้ใต้ตีนผี แบบนี้ได้เลยค่ะ ตีนผีม้วนริมกลมเบอร์ หกสิบแปด นะคะ ใช้ตะเข็บลายเย็บซิกแซกค่ะ ให้ลองเย็บกับค่ามาตรฐานก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปรับค่าความถี่ห่างกว้างแคบตามใจชอบค่ะ จับขอบผ้าส่งเข้าร่องม้วนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ม้วนริมกลมด้วยตีนผีเบอร์ หกสิบแปด ค่ะ ยุ่งใช้ตะเข็บลายเย็บซิกแซกปรับความกว้างอยู่ที่ สาม นะคะ ถ้าทำกับผ้าเกณฑ์เฉลียง ชายผ้าจะออกมาเป็นโค้งๆผิ้วๆแบบนี้เลยค่ะ ตีนผีเบอร์ หกสิบเก้า นะคะ เป็นตีนผีม้วนริมกลมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถม้วนริมกลมผ้าหนาได้นะคะ นอกจากจะใช้กับผ้าบาง ผ้าธรรมดา ผ้าหนาแล้ว ยังไว้ใช้เก็บริมม้วนริมกลมกับผ้ายืดได้ด้วยค่ะ แต่ตะเข็บลายที่ยุ่งใช้นะคะ จะเป็นตะเข็บลายเย็บซิกแซก แต่เป็นตะเข็บลายก้นหอยค่ะ เดี๋ยวยุ่งจะมาทำให้ดูกันนะคะ ยุ่งจะใช้ตีนผีม้วนริมกลมเบอร์ หกสิบเก้า ม้วนริมขอบผ้ายืดนะคะ ยุ่งจะใช้ตะเข็บลายเย็บเบอร์สามลายนี้ค่ะ ในการม้วนริมเก็บริมผ้ายืดค่ะ สอดชายผ้ายืดเข้าไปใต้ตีนผี แล้วจับชายผ้าตวัดเข้าล่องม้วนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ม้วนริมกลมผ้ายืดค่ะ โดยการใช้ตีนผีเบอร์ หกสิบเก้า และใช้ตะเข็บลายเย็บก้นหอยนะคะ ตัวขอบผ้าก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช้แทนเก็บริมขอบผ้า ใช้แทนจักรโค้งได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นตีนผีม้วนริมสำหรับจักรเย็บผ้าแบรนด์ bernina นะคะ มีให้เลือกหลายแบบแล้วก็หลายตัวมากๆเลย ยังไงถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาที่เพจ Facebook ทาง Bernina Thailand หรือ ไลน์ แอด Bernina Thailand ได้นะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ค่ะ ทางช่อง YouTube Bernina Thailand ด้วยนะคะ